สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำไวน์มะยงชิดหมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์ อัตราส่วนในการใช้เนื้อมะยงชิดตัดแต่งแล้ว 200 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม น้ำ 1,000 กรัม ยีสต์แอลกอฮอล์ครึ่งช้อนชากาแฟนะคะ มะยงชิดเราล้างแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดหั่นแบบนี้เลยนะคะนำไปชั่งได้แค่ 200 กรัมพอเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะต้มน้ำเลยนะคะ จะเกินมาประมาณ 50 มิลลิลิตรนะคะ ไม่พอน้ำเขาเริ่มเดือดขอบหม้อนะคะ น้ำตาลที่เตรียมไว้ 200 มิลลิกรัมนะคะ ใส่เลยค่ะละลายค่ะนะมะยงชิดที่เพื่อนตัดแต่งไว้ก็ใส่ได้เลยค่ะ รอเขาเดือดขึ้นมานะคะ พอเดือดขึ้นมานะคะ ก็ใช้ได้เลยนะเพื่อนนะไม่ต้องรอเขานั่น เพราะว่าเราต้มแบบลวกๆนะคะเราจะมาดูกันว่าพอเราทำออกมาแล้วเนี่ยจะได้สีอะไร เนื้อมะยงชิดนะคะ พอเป็นไวน์แล้วจะได้สีอะไรมาดูกันนะคะ ปิดไฟนะคะ รอจนกว่าไอ้เนี่ยเขาอยู่ในระดับอุณหภูมิห้อง เราจึงจะมาปลุกยีสต์กันนะคะ เพื่อเทสยีสต์ว่ายีสต์นั้นแข็งแรงดีหรือเปล่า น้ำมะยงชิดที่เราต้มไว้นะคะ เย็นในอุณหภูมิห้องแล้วเราจะมาปลุกยีสต์ค่ะ ยีสต์แค่ครึ่งช้อนชานะคะ คนนะคะ รอประมาณนาทีกว่าๆค่ะ ยีสต์กำลังขึ้นนะคะ ยีสต์กำลังขึ้นเพื่อนสังเกตนะคะ เขาจะลอยขึ้นมา เห็นว่ายีสต์แข็งแรงดี เราผสมเลยค่ะ เทแล้วก็คนนะคะเพื่อน เราก็จะนำมาใส่ขวดโหล ขวดโหลนี้ต้องผ่านการลวกก่อนนะคะ ให้ง่ายคือตักเอาที่เป็นชิ้นลงก่อน ปิดฝาเฉยนะคะ เพื่อนไม่ต้องล็อกนะคะ ปิดเพื่อไม่ให้แมลงเข้าพอนะคะ เพื่อให้ก๊าซที่เราไม่ได้คือ ชื่อผลไม้แล้วก็หมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์นะคะ 10 วัน 15 วันนะคะ แล้วแต่ถ้าเราน็อกเร็ว ถ้าเราต้องการความหวานก็น็อกเร็ว ถ้าเราต้องการเป็นไวน์ฝาดก็น็อกช้านะคะ ไวน์มะยงชิดหมักยีสต์แอลกอฮอล์ของเรานะคะ เราหมัก 1 เดือนเลยค่ะ เพื่อให้เป็นไวน์ฝาด นะคะ ไม่ต้องน็อกค่ะ เพราะว่ายีสต์กินน้ำตาลหมดแล้ว ไม่มีความหวานแล้ว มีแต่แอลกอฮอล์เราไม่ต้องน็อกก็ได้ นะคะ เพราะว่า เวลาทานก็จะเป็น ไวน์ฝาด ไวน์ฝาดหมายความว่าเป็นไวน์ที่ไม่มีรสหวานนะคะ เหมือนกับทาน น้ำไวน์ทั่วไป นะคะที่ไม่มีรสหวาน ไวน์ที่เขาน็อกอะเพื่อให้เหลือรสหวาน นะคะ อันนี้ไม่เหลือรสหวานแล้วนะคะ สีใสสวยค่ะ เราจะกรองแล้วกรอกใส่ขวดเลยนะคะ ไวน์มะยงชิดที่หมักด้วยยีสต์แอลกอฮอล์ ก้นขวดซากยีสต์ไม่เอานะคะ ทิ้งเลย เราจะกรองใส่ขวดแล้วก็ มารินให้เพื่อนชมอีกว่าหลังจากใสแล้วเนี่ย นะคะ ตกตะกอนทุกอย่างใสดีแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะใส่ขวด น้ำอัดลมนี้เลยค่ะ กรองเนี่ยมันยังไงก็เป็นตะกอนเป็นขุ่นนะคะ ทิ้งตกตะกอนประมาณ 3 วันนะคะ เราจะมารินใส่แก้วให้เพื่อนชมนะคะ เราไม่ได้น็อกนะคะ เราไม่ได้น็อก เราปล่อยให้ยีสต์กินน้ำตาลให้หมดเลย เราหมักไว้1 เดือน แล้วมาชมกันค่ะ หลังจากที่เรากรอง พักไว้ 5 วันแล้วค่ะ ตะกอนข้างล่างนะคะ ตกตะกอนแบบนี้ค่ะ ไวน์ตัวนี้เป็นไวน์ที่เราไม่น็อกด้วยความร้อนหรือความเย็นใดๆเลย เราปล่อยให้ยีสต์กินน้ำตาลหมด เพื่อต้องการ ทดสอบว่าเขาเป็นไวน์ฝาดได้หรือไม่ นะคะ แต่สีสวยค่ะ สีสวยมาก ชิมก่อนที่เราจะกรอกใส่ขวดเก็บ นะคะ กลิ่นแอลกอฮอล์แรงมากค่ะ นะคะ กลิ่นแอลกอฮอล์แรงมาก แต่ความหวานไม่มีเลยนะคะ เพราะยีสต์กินน้ำตาลหมดแล้ว เขาจะเหลือแต่แอลกอฮอล์ไว้ เพื่อนๆลองทำสูตรนี้กับผลไม้อื่นๆก็ได้ นะคะ ลองหลังจาก หมัก เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาประมาณ1เดือน ตัวนี้เราใช้เดือนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มากรอง เพื่อที่จะให้เขา ตกตะกอน แล้วก็จะเปลี่ยนขวดเก็บไว้ค่ะ นะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับ การแปรรูปผลไม้ต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ